กล้องโอวีเข้ามาครับ
แร่หมื่นล้าน บ้านกลางน้ำ ถ้ำงามตา ภูผาแปลก แมกไม้จำปูน บริบูรณ์ด้วยทรัพยากร คำฝันแห่งเกียรติภูมิของพังงา จังหวัดพังงามีเนื้อที่ 4,171 ตารางกิโลเมตร พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเนินเขาและลาดลงสู่ทะเล จึงทำให้ชาวบ้านที่อยู่บนเนินเขา ยึดอาชีพปลูกข้าวบนที่สูง ต้องใช้วิธีที่เรียกว่าน้ำไร่ ส่วนบริเวณแม่น้ำหรือชายฝั่งทะเล ชาวบ้านประกอบอาชีพประมง ซึ่งเป็นรายได้อันดับหนึ่งของจังหวัดในปัจจุบัน และการทำแร่ถือเป็นภูมิประวัติที่ทำให้เมืองพังงาและคนในจังหวัดพังงา มั่งคั่ง มั่นคง จนถึงปัจจุบัน บัดนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพังงา ขอนำเสนอวิถีภูมิถิ่นที่สร้างพังงาให้มีความสุขด้วยชุดที่ชื่อว่า วิถีภูมิถิ่นพังงา
เยอะเลยผมไม่ลดเลย ไอ้นี่เรา
เดี๋ยวเบี้ยว แต่เดี๋ยวมันเบี้ยว
ไอ้นี่ โอ้ย
มันเบี้ยวเสียง ไปซ้ายขวา
การนำไร่ การนำไร่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนกลุ่มหนึ่งในจังหวัดพังงาและคนกลุ่มแถวภาคใต้ตอนบน ที่ส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ที่ราบเชิงเขาซึ่งเป็นภูมิปัญญาแห่งบรรพชนที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ การนำไร่เป็นภาษาถิ่นของคนในจังหวัดพังงาและคนในภาคใต้หมายถึงการทำนาในที่ราบสูงเช่นเชิงเขาควนดินในภาษาถิ่นแต่ในทางหลักของวิชาการการนำไร่คือการทำนาหยอดหมายถึงการทำนาโดยการหยอดเมล็ดข้าวเปลือกลงในดินที่เตรียมไว้โดยใช้ไม้ปลายแหลมหรือเครื่องทุ่นแรงเจาะดินที่เตรียมไว้เป็นหลุมลึกประมาณ 4-5 เซนติเมตรแล้วหยอดข้าวเปลือกลงไปประมาณ 3-4 เมล็ดและรอจนฝนตกต้องตามฤดูกาลต้นข้าวจะเจริญงอกงามจนถึงเก็บเกี่ยวได้ ข้าวนอกจากจะเป็นธัญพืชซึ่งใช้ประกอบอาหารหลักของคนไทยแล้วยังมีส่วนสำคัญในการกำหนดวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของคนไทยมาตั้งแต่อดีต ซึ่งสิ่งเหล่านี้ยังแฝงอยู่ในความเชื่อ เช่น เชื่อว่าแม่โพธิศพเป็นเทวีแห่งข้าวที่มนุษย์เชื่อถือ และกราบไหว้บูชา เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของต้นข้าวที่ปลูกตามฤดูกาล มักมีความเชื่อว่าเป็นผู้หญิง เพราะข้าวเป็นอาหารหลักที่เลี้ยงชีวิตให้มีสุขภาพดี เปรียบเสมือนมารดาที่เลี้ยงดูลูกให้เจริญเติบโต
พี่อยู่นี่นะผมจะมาเดินเก็บตามร้านพวกซื้อของ มันยังไม่มีคน
เอาแต่ที่คนซื้อของพอเพราะว่าของฝั่งเนี้ยผมเก็บหมดแล้วเกินล้าน
ไปเช็คอยู่เงินทองมั้ง
เออเดี๋ยวขอไม่ได้ทำเป็นตอนตอนเลยนะ เปิดอะไรถึงขึ้นแต่อะไร นี่เดี๋ยวก็ไล่ยาวเลย ช่วยเลย แม้แต่ความแรงของแม้แต่ เราพบ นั้นหน่อยแรงไม่ดีอ่ะไม่ถึงแม็กอ่ะไม่ถึงแม็กอ่ะ ไม่ได้ทำเลย สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาในชมในช่องวัฒนธรรมนำโลวันนี้นะครับ เป็นการ งานวัฒนธรรม ป้าต่อยสวัสดีครับป้าต่อยครับ สวัสดีครับป่าเหรอ โบวา โบวาที่สมใจหวังครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกน้ำใจที่เข้ามานะครับ โบวาสวัสดีครับโบวาครับ อ่านว่า ชื่ออะไรภาษาอังกฤษ โบนี่ ฮัลโหล ป้าเล็กป้าเล็กสวัสดีครับป้าเล็กยังอยู่ไหมสวัสดีครับป้าต่อยครับ ป้าเล็กโบวา ขอบคุณครับขอบคุณครับ โบวาพี่ป้าต่อย ครับ น้องรัชชานนท์สวัสดีครับน้องรัชนนท์ สวัสดีครับย่าน้องรัชจันเองครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับตอนนี้เป็นงานวัฒนธรรมแห่งชาติ สัญจรครั้งที่หนึ่งภาคใต้จังหวัดพัทลุงนะครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ที่ อำเภอควนขนุน ที่ตลาดน้ำทะเลน้อยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับ 10 ล้านดวงใจครับขอบคุณครับ สวัสดีครับซอยสามสายครับ สวัสดีครับ มีน้ำใจให้กันครับ